คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ วันนี้จะเป็นเช้าวันที่เจ็ดนะฮะของการอยู่หลวงพระบางนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวทานเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปเคลียร์งาน โอนไฟล์ทำนู่นทำนี่นะ เขียนบทความ แล้วน่าจะสักสายๆนะฮะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ ได้เลิกเดินทางทุกทีนะ ส่วนเป้าหมายที่จะไปวันนี้ก็คือ จะเป็น เมือง โพนสวรรค์นะฮะ ห่างไปอีกสองร้อยกว่าโล ลงใต้ฮะ แล้วก็ ออกไป ทางทิศตะวันออกนะครับ แต่ว่าถ้าวังเวียงนี่จะต้องลงไปอีก แต่ว่ามันมีสามแยกที่ไปทางทิศตะวันออก เดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนแล้วเราค่อยย้อนกลับมา แต่คิดว่าวันนี้คงไม่ถึงนะ <laughs> มันมันไกลนะสองร้อยกว่ากิโลนะ แล้วก็เราก็ขี่แบบเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่รู้ถ้าถึงก็ถึงดึก เอาไว้ว่ามาลุ้นกันดูนะว่า จะได้นอนโพนสวรรค์หรือว่าต้องนอนข้างทาง เดี๋ยวมาดูนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เก็บของขึ้นรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เตรียมตัวเดินทางต่ออ่าสั้นๆ I come to say uh, goodbye. I have to go.
I leave now.
<laughs> Yeah, I stay yeah, very comfortable and feel like at home. <laughs> But okay, yeah, my trip have uh, to continue to uh, go to south of Laos.
Thank you.
Yeah, okay, bye, see you next time.
Bye. See you next time.
Yeah, okay, hug hug, yeah.
Take care.
Okay, bye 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 บ๊ายบาย โอเคฮะ น่ารักมากเจ้าของที่พัก <laughs> มีโอกาสคงได้มาแวะเยี่ยมเยียนอ่าซันซานกันอีกนะฮะ ก็ oh I forgot my helmet helmet uh please oh there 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 yeah <laughs> น่ารักน่ารักเป็นคนจีนที่แบบ ดีนะ ใครมาที่นี่นะ ก็โอเคนะแวะมาพักได้ thank you โอเค บ๊ายบาย
Welcome. Take care, please.
yeah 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 โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมวกก่อน โอเคฮะ ลุยการเดินทางเริ่มต้นหลังจากที่แช่อยู่ในหลวงพระบาง เจ็ดวัน บ๊ายบาย
I just see her face wherever I look, she's standing in the crowd. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, let a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light. I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door. I don't wanna be here and let the world pass me by. I, I won't see your face wherever I look, I'm blinded by the light. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, died a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light. Yeah, I just wanna see the light. I won't look back or close my eyes. Let the past be bound by light. So let go, let go. I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, got a little bit inside. You know, you know, maybe things are gonna be alright.
'Cause I just wanna see the light. I just wanna see the light. 'Cause I just wanna see the light.
ครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะฮะหลังจากขับรถมาประมาณสักเกือบห้าชั่วโมงนะเราก็มาถึงที่ภูคูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้บนก็อยู่ตรงทางแยกนะฮะหอนาฬิกานะอ๋อไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะมันเป็นแค่หอเป็นป้ายเฉยๆนะไม่มีนาฬิกานะเรามาจากทางนู้นนะฮะก็คือหลวงพระบางนะครับแล้วก็ทางนี้นะฮะไปเชียงขวางนะครับแล้วก็ทางข้างหลังบนตรงนี้ก็ไปวังเวียงนะฮะเวียงจันทร์ก็ภูคูนจะเป็นสามแยกนะฮะที่สามารถไปได้สามเมืองใหญ่นะฮะแต่ว่าเป้าหมายของเรานะฮะก็คือเชียงขวางนะฮะทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปโพนสวรรค์ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยย้อนกลับมานะในวันอื่นนะไม่แน่ใจว่าอีกน่าจะอีกสักสองสามวันนะเพื่อจะตรงไปทางนี้นะฮะไปกาสีแล้วก็วังเวียงอ่าเวียงจันทร์นะครับแต่ว่าก่อนอื่นไม่ไหวแล้ว <laughs> เหนื่อยรถก็น้ำมันจะหมดนะเดี๋ยวต้องไปหาที่เติมน้ำมันก่อนแต่ว่าตอนนี้ขอนั่งพักหาน้ำเย็นๆกินสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อนะยังไงเราก็ไปไม่ถึงโพนสวรรค์อยู่แล้วนะวันนี้นะ โอเคซื้อน้ำหน่อยเด้อ
เอาโลดเอาเลยเอาเลย
อ่าอันนี้เท่ากี่กี่กี่ครับ สิบพันบอก แปดพันน่ะสปอนเซอร์อ่ะเท่ากันบอกสปอนเซอร์ดีกว่าเหนื่อย <laughs> เติมพลังเติมเติมเกลือแร่ให้ร่างกายหน่อย <laughs> เรื่องของเรื่องคือสปอนเซอร์ถูกกว่า ห้าพัน <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรานั่งพักที่นี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อนะครับ ที่นี่มีข้าวเหนียวขายป่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนไปค่อยซื้อสักสามพันนะ มาจากประเทศไทย <laughs> มา มาคนมาผู้เดียวมาเที่ยว เที่ยวมาเดือนกว่าแล้ว โอเคฮะตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับบอลก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ <laughs> วันนี้เพิ่งเขียนอัปเดตที่จะโพสต์คืนนี้เสร็จนะฮะก็เขียนนานเลย <laughs> วันหนึ่งปกติต้องเขียนประมาณเกือบสองชั่วโมงอ่ะเออนี่ดีว่าเขียนไว้หน่อยนึงแล้วนะ ก็ พอดีร้านเนี่ยเขามีข้าวเหนียวขายด้วยนะอืมก็เลยซื้อข้าวเหนียวสามพันนะทานกับไข่เค็มที่ไอ้บุญส่งให้มาเมื่อเมื่อวานนะนะ ก็โอเคอร่อยดี <laughs> นะครับ ข้าวเหนียวนะ กินง่ายๆ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า ทานเสร็จนะเราไปกันต่อนะครับคืนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้นอนที่ไหนนะแต่ว่า ค่ำตรงไหนเราก็นอนมันตรงนั้นแหละ <laughs> อยากจะพยายามหาเมืองที่มันมีอินเทอร์เน็ตนะ ค่อยว่ากันครับ อร่อยดีนะเนี่ย มันดี ครับก็ <laughs> ทำไปทำมานะก็มืดจนได้นะตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะพระอาทิตย์ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอลก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนะพอดีพิมพ์งานอัพอะไรเสร็จเรียบร้อยนะก็ มาเติมน้ำมันนะครับก็โอเคฮะเอาเป็นว่าชีวิตคือการผจญภัยนะตอนนี้อยู่ที่เมืองภูคูนจะหาที่นอนอะไรมันก็คงลำบากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปอีกสักหน่อยนะเผื่อได้อีกสักยี่สิบโลสามสิบโลนะเดี๋ยวค่อยๆไปหาที่นอนระหว่างทางแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือไม่สนใจแล้วนะว่าจะมีอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะเพราะปกติจะพยายามนอนตามเมืองใหญ่ๆนะฮะที่แบบมันพอจะมีเน็ตให้เล่นเน็ตได้นะแต่ว่า วันนี้น่าจะลำบากนะเรื่องอินเทอร์เน็ตคงไม่มีนะครับเอาเป็นว่า เราก็ไปลุยกันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอ ข้างทางตรงไหนสวยๆก็ ค่อยปักหลักตรงนั้นแล้วกันฮะ โอเคฮะลุยไปต่อ ครับก็สวัสดีนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มนะฮะสองทุ่มครึ่งนะฮะหลังจากที่เราเล่ร่อนขับรถออกมาจาก วงเวียนเมืองภูคูนนะจริงๆไม่ได้ไกลเลยนะตรงนี้ห่างจากวงเวียนตรงนั้นได้ประมาณสักสองกิโลได้นะฮะเห็นเมืองภูคูนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละฮะคือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะขับไปสักประมาณยี่สิบ สามสิบ สี่สิบโลก็ว่ากันไปนะครับให้ไปไกลๆหน่อยนะฮะแล้วก็ค่อยไปหาที่นอนเอาระหว่างทางนะคิดว่าอินเทอร์เน็ตก็คงจะไม่มีนะแต่ว่าคือพอขับมาได้หน่อยนึงจะเจอลานข้างถนนอยู่ตรงนี้ฮะแล้วที่สำคัญนะในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะภาพที่บอลเห็นนะฮะว่าทำไมเฮ้ยออกมาแค่สองกิโล ถึงได้มาขอปักหลักนอนตรงนี้แล้วเฮ้ยแบบตอนนี้มันก็สองทุ่มครึ่งนะ ช่วงเวลาหายไปไหนนะไอระหว่างที่พระอาทิตย์ตกหกโมงเย็นนะหายไปสองชั่วโมงก็คือว่าวิวด้านหลังเต็นท์บนตรงนี้นะเฮ้ยแม่งดาวสวยมากนะฮะดาวสวยมากแล้วตรงนี้เป็นเวิร์กนะไม่แน่ใจว่ามีทะเลหมอกด้วยหรือเปล่านะฮะตอนเช้านะฮะแต่ว่าดาวมันสวยมากนะฮะแล้วเห็นทางช้างเผือกด้วยเฮ้ยแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะฮะผมก็เลยนอนมาตรงนี้แหละและที่สำคัญเนี่ยฮะมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ด้วยนะเราไม่ปงไม่ไปมาแล้วนอนมันอยู่ตรงภูคูนนะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือจริง ๆ แล้วนะที่ภูคูนมีสหายชาวลาวนะชื่อคุณสันตินะเปิดไร่สตรอเบอรี่แคมป์นะให้เป็นจุดกางเต็นท์นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเขาทักบอลมาแล้วแหละเมื่อประมาณสักเกือบเกือบเดือนได้แล้วฮะแต่ว่าเราเกรงใจนะเรากะว่าจะไปนอนโพนสวรรค์ก่อนนะเราค่อยกลับมานอนที่ภูคูนนะค่อยๆไปกางเต็นท์บ้านเขาแต่ว่าคืนนี้ยังเกรงใจอยู่นะแต่จนแล้วจนรอดนะมีเรื่องราวมี story ดีๆเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าเรื่องราวและ story นั้นจะเป็นยังไงนะไว้ให้เพื่อนๆติดตามกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะฮะแต่ว่าส่วนค่ำคืนนี้นะฮะราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบายนะฮะกับ ริมกลางเต็นท์นะฮะจุดกลางเต็นท์ริมข้างทางนะริมถนนนะฮะที่บอลได้นอนคืนนี้นะแล้วภาพการนอน วิวบรรยากาศนะโอ้โหพูดผิดพูดถูก <laughs> คืนนี้จะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนไปชมกันฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลให้ชมคลิปนี้เป็นคลิปราตรีสวัสดิ์แล้วกันนะฮะบ๊ายบายฮะราตรีสวัสดิ์ good night นะฮะ บ๊ายบาย